ในเมืองที่ล่มสลายและเต็มไปด้วยซอมบี้ก็ได้มีชายคนหนึ่งวิ่งตะเกียกตะกายอย่างไม่คิดชีวิตไอ้เมืองเฮงซวยพันเนี่ยใครมันจะไปอยู่ได้วะก็จะโดนซอมบี้ลุมสกรรมถ้าเป็นแบบนั้นจริงมันคือสวรรค์เลยไม่ใช่เหรอถ้าเทียบกับงานที่บริษัทแล้วเขาคือเทนโดอากิระนักศึกษาจบใหม่ไฟแรงที่ได้เข้ามาทำงานในบริษัทแม้วันแรกจะเป็นไปได้ด้วยดีได้เจอสาวรุ่นพี่ที่บริษัทแบบน่ารักถึกใจหลายจนกระทั่งตกเย็นทุกคนมาเลี้ยงต้อนรับอากิระและเขาจะได้รู้ตอนนั้นเลยว่าเวลาเลิกงานคืออะไรไม่เห็นมีใครรู้จักเลยบริษัทนี้เพราะนี่คือบริษัทกดขี่ไม่มีแม้แต่เวลาว่างให้กับพนักงานทำโอทียันเช้าแล้วก็ต้องเข้างานต่อในวันถัดไปแม้เขาจะเริ่มฝ่อแต่ก็จะบอกกับตัวเองว่าบริษัทนี้มีอะไรดีบ้างอย่างพนักงานทุกคนมีใจใฝ่สู้แล้วคอยผลักดันกันเสมอเดือนก่อนทำโอทีฟรีไปเท่าไหร่150 ชั่วโมง <laughs> ของจริงมันต้อง200ต่างหากหรือจะเป็นหัวหน้าแผนกที่ชอบใช้อารมณ์เรื่องแค่นี้มึงก็หัดคิดเองบ้างสิวะแล้วพอคิดเองมาแล้วหัวหน้าก็จะบอกว่ามึงจะคิดเองหาป้ามึงเหรอหัดถามสิโว้ยแม้จะโดนหัวหน้าแผนกด่าแต่ก็จะมีสาวรุ่นพี่ที่เขาแอบชอบเข้ามาให้กำลังใจเสมอก่อนที่ CEO จะเรียกเธอเข้าไปแล้วก็มีเสียง noise ดังทั่วบริษัทแล้วก็เป็นอย่างนั้นตลอด3 ปีจนเขามาอยู่ในสภาพนี้ไม่อยากไปทำงานที่บริษัทแล้วแต่เขาก็ต้องไปอยู่ดีก็เลยแวะไปจ่ายค่าที่จอดจักรยานแล้วพอเปิดประตูเข้าไปก็ได้เจอกับวัยรุ่นตอนปลายกำลังซอยจุซอมบี้เหรอเดี๋ยวสิถ้าซอมบี้ระบาดก็ไม่ต้องทำงานแล้วนะสิก็เลยรีบไปสารภาพรักกับสาวที่แอบชอบแม้เธอจะกลายเป็นซอมบี้หลังจากปี้กับไอ้ลุงนั่นถึงชีวิตที่เหลือของเราต่อจากนี้จะมีแค่1วันหรือ60 ปีก็ตามแต่เวลาในการทำสิ่งที่อยากทำมันก็ยังน้อยอยู่ดีอนิเมะเรื่องนี้มีชื่อว่าซอม 100 100สิ่งที่อยากทำก่อนกลายเป็นซอมบี้ดูได้ที่ 2ID Prime Video Netflix และ Muse Thailand เลยฮะ